สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ อ่า วันนี้เราพามาดู พันธุ์ขนุนนะครับ บุญบันดาลนำโชคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งไปแล้วนะครับ อืมอันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นหักครับ อันนี้ต้นหัก หัก เพราะว่ามันดก ดกจัดนะครับ แล้วเรา เรา มันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ครับ นี่ครับ หลังที่เราตัดแต่งไปแล้วนะครับ อันนี้เหลือ สิบ สิบกว่าลูกครับ อ่า สิบกว่าลูก ก็ลูกเริ่มสวยแล้วครับ ลูกเริ่มสวยแล้วนะครับ เหลือ เหลือไว้สิบลูกจากห้าสิบกว่าลูกนะครับ อ่า นี่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยครับ ถ้าไม่ค้ำก็คงจะหักเหมือนเดิม ฉีกเหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่า เป็นขนุนทวายนะครับ ทวาย คือ คือออกได้ทุกฤดูนะครับ ออกได้ทุกฤดู ไม่ ไม่เว้นนะครับ เรียกว่าออกต่อเนื่องครับ คอยติดตามนะครับคอยติดตามขนุนพันธุ์นี้ดี ถือว่าดีมากเลยครับ เรื่องทวายนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ คือทวายนี่ก็ออกตลอดครับ ออกไม่หยุด ออกไม่รู้กี่รุ่นเป็นกี่รุ่นเลยครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มออกเห็นไหมครับ ลูกโน้นก็ยังอยู่ ลูกนี้มาอีกแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ สวนบุญบันดาลปากช่องครับ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ